สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 29 เดือนตุลาคมปี 2563 ราคาทองคำปรับตัวลดลงกว่า 1.5% จากแรงเทขายอย่างหนักในตลาดหุ้นสหรัฐโดยเฉพาะดาวโจนส์จากความกังวลเรื่องไวรัสโคโรนาที่ระบาดหนักส่งผลให้เยอรมนีและฝรั่งเศสนะคะประกาศล็อกดาวน์เป็นรอบที่ 2 ด้านอังกฤษประกาศเคอร์ฟิวบางพื้นที่จึงคาดว่าน่าจะกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐนะคะและก็ยุโรปราคาทองคำหลุดแนวรับระยะสั้นและระยะกลางลงมาหลังจากที่ทรงตัวในกรอบเป็นเวลานานและกลับมาทดสอบต่ำสุดบริเวณ 1,869 เหรียญ ก่อนจะปิดแถว 1,877 เหรียญนะคะท่ามกลางปริมาณการซื้อขายที่หนาแน่น จึงคาดว่าราคาทองคำจะเข้าสู่ทิศทางขาลงและคาดว่าราคาทองคำจะมีแนวต้านระยะสั้นและระยะกลางที่ 1,900 เหรียญ วันนี้นะคะคาดว่าราคาทองคำจะอยู่ในกรอบแนวรับที่ 1,870 เหรียญและแนวต้านที่ 1,900 เหรียญกลยุทธ์การลงทุนแนะนำให้เข้าซื้อเป็นช่วงๆนะคะเพราะคาดว่าการตกน่าจะเป็นเพียงระยะสั้นๆด้านโกออนไลน์จะมีแนวรับที่ 1,874 เหรียญและแนวต้านที่ 1,905 เหรียญด้านโกโคเมกนะคะคาดจะมีแนวรับที่ 1,870 เหรียญและแนวต้านที่ 1,900 เหรียญแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากแม่ทองสุขมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองตอนนี้นะคะมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียง2ครั้งนะคะณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโออยู่นะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะคะประกาศราคาครั้งที่2เมื่อเวลา 10:06 น.ประจำวันที่29 เดือนตุลาคมปี 2563 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 27,750 บาทขายออก 28,850 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,257 บาท68 สตางค์ขายออก 28,350 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 29 เดือนตุลาคมปี 2563 ประกาศราคาครั้งที่ 2 เวลา 10:06 น.ราคาครั้งที่ 2 นะคะก็ปรับบวกขึ้นมา50 บาทนะคะสรุปรวมนะคะตอนนี้ราคายังเป็นลบอยู่ที่250 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ